สงครามชายแดน ทำไมทหารไทยขาขาด เบื้องหลังไม่ใช่แค่เรื่องปะทะ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่หลายคนอาจจะยังค้างคาใจ เกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่ผ่านมาครับ ผู้บรรยายในคลิปนี้เขาตั้งข้อสังเกตไว้น่าคิดหลายเรื่องเลยนะ โดยเฉพาะเรื่องที่ทหารไทยต้องมาบาดเจ็บสาหัสจากทุ่นระเบิดสังหารเนี่ย เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องใหญ่มากเลยครับ มีทหารไทยถึง 5 นายที่ขาขาด มันเป็นเรื่องที่เข้าใจยากจริง ๆ ว่าทำไมถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้ซ้ำๆ
ฟังแล้วก็รู้สึกเห็นใจทหารหาญของเรามาก ๆ เลยนะคะ คือถ้าเรารู้ว่าตรงนั้นมีทุ่นระเบิดอยู่แล้วเนี่ยทำไมถึงต้องส่งทหารเข้าไปลาดตระเวนด้วย คนมันไม่น่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ซ้ำถึง 5 ครั้งได้เลยนะคะ ผู้บรรยายในคลิปเขาก็บอกไว้ชัดเจนเลยว่า สมัยนี้มันมีเครื่องมือ มีหุ่นยนต์ที่ใช้กวาดทุ่นระเบิดได้ทำไมเราไม่ใช้เทคโนโลยีพวกนี้ก่อน
นั่นสิครับ เขาบอกว่าการกวาดทุ่นระเบิดมันเป็นเรื่องที่ทำได้แน่นอน ถ้าทำไม่เป็นก็หาความช่วยเหลือได้ มันไม่ใช่เรื่องที่ต้องรีบขนาดนั้นจนส่งคนเข้าไปเสี่ยง ผู้บรรยายในคลิปยังบอกอีกว่า ศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติหรือ TMAC เนี่ยเขาตรวจสอบและพบว่าเป็นทุ่นระเบิดชนิด PMN2 ซึ่งเป็นทุ่นระเบิดใหม่ทั้งหมด มีการวางอย่างแนบเนียน
แสดงว่ามันไม่ใช่ระเบิดเก่าที่ตกค้าง แต่เป็นของที่เพิ่งวางใหม่เลยใช่ไหมคะ แล้วแบบนี้กัมพูชาเขาจะแก้ตัวยังไง
ผู้บรรยายในคลิปเขาบอกว่า กัมพูชารายงานต่ออนุสัญญาออตตาวาว่า ทุ่นระเบิด PMN2 กว่า 3,700 ลูกเนี่ยมีไว้เพื่อการฝึก แต่กลับเอามาวางในเขตไทย ซึ่งนี่แหละที่เขาถือว่าเป็นการละเมิดอนุสัญญาอย่างร้ายแรง เขาตั้งคำถามแรงๆเลยนะว่า ถ้ากัมพูชาทำแบบนี้ เราจะทำอะไรเขาได้บ้าง จะไปร้องเรียนร้องแรกแหกกระเชิงและทหารไทยจะปลอดภัยขึ้นไหม ขาที่ขาดจะกลับมาไหม
กัมพูชาเขาดูจะไม่สะทกสะท้านเลยนะคะ ทั้งๆที่มีการบาดเจ็บขนาดนี้ แล้วเรื่องการเจรจาขอให้ร่วมกันเก็บกู้ทุ่นระเบิดนี่เป็นยังไงบ้างคะ
ผู้บรรยายในคลิปเขาบอกว่า ไทยเสนอเรื่องการเก็บกู้ทุ่นระเบิดในการประชุมกรรมการชายแดนไทยกัมพูชา หรือ GBC แต่กัมพูชากลับปฏิเสธ ผู้บรรยายเขาพูดชัดเจนเลยนะว่า ถ้าปฏิเสธก็แปลว่าตัวเองยอมรับว่าตัวเองวางทุ่นระเบิด แล้วจะไปเจรจากับคนที่วางระเบิดใส่เราได้ยังไง มันผิดตรรกะตั้งแต่แรก เขาเสนอด้วยซ้ำว่า ถ้ากัมพูชาไม่ยอมมันช่วยกวาดทุ่นระเบิดด้วยกัน ก็ไม่ต้องเซ็นสัญญาหยุดยิงเลย คือมันต้องให้เขามาทำงานร่วมกันก่อนสิถึงจะคุยเรื่องอื่นได้
ฟังดูสมเหตุสมผลมาก ๆ เลยนะคะ ถ้าไม่เคลียร์เรื่องความปลอดภัยให้จบ จะไปคุยเรื่องอื่นได้ยังไง แล้วทำไมสถานการณ์มันถึงได้บานปลายขนาดนี้คะ ใครเป็นคนเริ่ม
ผู้บรรยายในคลิปเขาบอกว่า ผู้ที่เริ่มสงครามครั้งนี้คือกัมพูชา ทั้งๆที่ศักยภาพในการรบเขาด้อยกว่าเรามาก อัตราส่วนประมาณ1 ต่อ 10 เลยทีเดียว เขาชี้ว่าเรื่องนี้มันไม่ได้เกิดลอยๆ มันมีเบื้องหลังที่ซับซ้อน ทั้งเรื่องการเมือง ผลประโยชน์และอำนาจ เขาพูดถึงตระกูลฮุนครับ คุณฮุนเซน ผู้เป็นพ่อเนี่ย อาศัยบารมีของจีนมาหลายสิบปี ตั้งแต่สมัยเขมรแดงขับไล่เวียดนามได้เลย จีนมีอิทธิพลมากในการช่วยให้ฮุนเซนครองอำนาจมา 40 ปี
งั้นแสดงว่ากัมพูชาเนี่ยผูกพันกับจีนมานานมากเลยใช่ไหมคะ แล้วคุณฮุนมาเนตลูกชายล่ะคะ มีบทบาทยังไง
ผู้บรรยายในคลิปบอกว่าคุณฮุนมาเนตเนี่ยเป็นคนที่คุณฮุนเซนสร้างขึ้นมาเพื่อจะ balance อำนาจกับอเมริกา ส่งไปเรียนที่อเมริกาเป็นเวลา 10 ปี และเคยได้รับการสนับสนุนจากไทย มีความสัมพันธ์ที่ดีกับพลเอกชวลิตจงใหญ่ยุทธในอดีตที่ต้องการเปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้า เหมือนกับที่พลเอกชาติชายชุนหวันเคยทำสำเร็จมาแล้ว คือผู้บรรยายในคลิปเขาบอกว่า เราคิดว่าเขาควรจะสำนึกบุญคุณคนที่ชุบเลี้ยงเขามา แต่เขากลับไปคบกับพรรคการเมืองไทยพรรคหนึ่งที่มีสีแดง และคุณฮุนเซนก็เนรคุณหักหลังประเทศไทย ด้วยการยิงจรวดเข้ามาในพื้นที่ไทย และเกิดการรบกัน 5 วัน นี่คือจุดเริ่มต้นของปะทะเลยใช่ไหมครับ แสดงว่าความสัมพันธ์ระหว่างฮุนเซนกับไทยมันเปลี่ยนไปมาก แล้วเป้าหมายของพ่อกับลูกเนี่ยเหมือนกันไหมครับ ผู้บรรยายในคลิปวิเคราะห์ว่า เป้าหมายของคุณฮุนมาเนตคือการปลุกกระแสชาตินิยม และสร้างคะแนนนิยมทางการเมือง ส่วนคุณฮุนเซนมองที่ผลประโยชน์ทางธุรกิจที่กว้างกว่า เช่น เกาะกูด คาสิโน การลงทุนเชื่อมโยงกับเกาะกง ซึ่งตรงนี้มีนักการเมืองจำนวนมากทั้งในไทยและมาเลเซียเข้ามาเกี่ยวข้อง เขาบอกว่าจริงๆ แล้วพ่อลูกไม่ได้ขัดแย้งกันหรอกครับ เป็นการมองเป้าหมายคนละทาง
ฟังดูซับซ้อนนะคะ งั้นเรื่องความขัดแย้งกันระหว่างพ่อลูกที่ได้ยินมาเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่คะ
ผู้บรรยายในคลิปบอกว่า ความขัดแย้งกันแน่ ๆ คือเรื่องแก๊งสแกมเมอร์ เรื่องผลประโยชน์ธุรกิจคาสิโน และเรื่องจีนเทาที่จีนต้องการปราบปรามอย่างรุนแรง เขาบอกว่าแหล่งสแกมเมอร์ที่แท้จริงของโลกก็คือ ปอยเปตและสีหนุวิล ส่วนความร้าวฉานระหว่างพ่อลูกนั้น เขามองว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่ตัวแปรสำคัญที่ทำให้สถานการณ์ยืดเยื้อคือ การที่กัมพูชาขัดแย้งกับจีน และจะเข้าหาอเมริกา
แสดงว่าปัญหาเศรษฐกิจในประเทศก็มีส่วนด้วยใช่ไหมคะ แล้วการที่ฮุนมาเนตอยากเข้าหาอเมริกามันส่งผลยังไง
ใช่ครับ จีนลงทุนในกัมพูชาถึง 60%ของเงินลงทุนทั้งหมด แต่สหรัฐอเมริกาเป็นตลาดส่งออกที่ใหญ่ที่สุดของกัมพูชา คิดเป็น 19%ผู้บรรยายในคลิปบอกว่า คุณฮุนมาเนตมีความคิดที่ว่านโยบายของพ่อเอ็นเอียงไปทางจีนมากเกินไปทำไมไม่ใช่แบบไทยที่สมดุลทั้งจีนและอเมริกา ซึ่งเขาคิดถูกครับ แต่วิธีการปฏิบัติของเขาผิด คือการใช้สงครามไทยเขมรเป็นตัวหลักในการดึงสหรัฐเข้ามา มันเลยทำให้ไทยกลายเป็นศัตรูไปเลย
ฟังแล้วเหมือนเป็นหมากเกมใหญ่เลยนะคะ แล้วบทบาทของต่างประเทศในการเจรจานี่เป็นยังไงบ้างคะ
ผู้บรรยายในคลิปวิพากษ์วิจารณ์การเจรจาอย่างรุนแรงเลยครับ เขาบอกว่าการเอาคุณทรัมป์มาขู่บังคับให้สองคนเจรจา โดยเอาเรื่องภาษีมาเกี่ยวข้องเนี่ย มันผิดทั้งตรรกะ ผิดทั้งศีลธรรมจรรยา มันคือแบล็กเมลชัดๆ แล้วเขาก็แปลกใจว่าทำไมไทยถึงรับสายคุณฮุนมาเนตทันที ทั้งที่กัมพูชาไม่ได้เป็นพันธมิตรสำคัญกับทรัมป์และคุณฮุนเซนก็เคยโกรธเกลียดสหรัฐ ถึงขั้นจะเผาอาวุธและทุบตึกที่สหรัฐสร้างไว้ แต่พอคุณมาเนตขึ้นมา ก็กลับมารักกันทันที มันดูแปลกๆ
เหมือนมีอะไรอยู่เบื้องหลังเยอะเลยนะคะ แล้วเรื่องบทบาทของอาเซียนล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง
ผู้บรรยายในคลิปเขาตำหนิอย่างมากครับ บอกว่าอาเซียนเงียบเกินไป รัฐมนตรีต่างประเทศสิงคโปร์คุณวิเวียนบาลากริชนันก็พูดประโยคให้คนในอาเซียนฟังชัดๆว่า อย่าเงียบเกินไป อาเซียนกำลังถอยหลังครั้งใหญ่ ไม่ได้รับการเชื่อถือในเรื่องของประชาคม ความเงียบนี้บ่อนทอนทุกสิ่งทำให้เสียงเรียกร้องความยุติธรรมถูกตีความว่าเป็นภัยต่อความสงบ เขาเสนอว่ากระทรวงต่างประเทศไทยส่งเสียงน้อยเกินไป วันแรกที่มีสงครามต้องออกมาบอกเลยว่า เขารุกรานเราทันทีไม่ใช่เงียบไปหมด
แสดงว่าการส่งเสียงแสดงจุดยืนสำคัญมากในเวทีระหว่างประเทศใช่ไหมคะ แล้วประเด็นเรื่องผลประโยชน์มหาศาลทางทะเลที่ทับซ้อนกันอยู่เนี่ย มันคืออะไรคะ
นี่แหละครับ คือเป้าหมายหลักที่ผู้บรรยายในคลิปเขาชี้ให้เห็น เรื่องการทำข้อตกลงแบ่งเขตทางทะเลในพื้นที่ทับซ้อนที่เรียกว่าล็อต 11 องศาเหนือ ตาม MOU 2541 พื้นที่นี้มีมูลค่ามหาศาลถึง 300 พันล้านดอลลาร์หรือ 90 ล้านล้านบาท ซึ่งเป็นเรื่องของน้ำมันและแก๊สที่ยังไม่ได้ขุด เขาบอกว่ากัมพูชาได้สำรวจและผลิตปิโตรเลียมโดยบริษัทต่างชาติ อย่าง US Lon หรือ US Chevron
โอ้โห ตัวเลขมันเยอะมากเลยนะคะ แล้วทำไมถึงยังไม่มีการแบ่งปันที่ชัดเจน
ผู้บรรยายในคลิปเขาสงสัยครับว่าทำไมสัญญามันถึงได้ยาวนานขนาดนี้ บางสัญญาทำมาตั้งแต่ปี 2511 ผ่านมา 50 กว่าปีแล้ว สัญญายังอยู่ได้ยังไง เขาบอกว่ามันเป็นสัมปทานที่ไม่ยุติธรรมเลย ที่ให้สัมปทานต่างชาติ แทนที่จะให้บริษัทไทยเข้ามาทำเอง และเขาก็วิจารณ์ว่าการจะแบ่งสมบัติโดยไม่รู้ว่าเส้นเขตใดอยู่ตรงไหนมันผิดตั้งแต่แรก เหมือนมีสมบัติอยู่กลางบ้าน แล้วไม่รู้ว่าของใคร แต่จะแบ่งคนละครึ่งไปก่อน มันเป็นตรรกะที่คนฟังและสลดหดหู่
สรุปแล้วมันเหมือนกับว่าเรากำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่ฝ่ายตรงข้ามมีเล่ห์เหลี่ยมทุกอย่าง แล้วรัฐบาลไทยเราต้องทำยังไงคะ
ผู้บรรยายในคลิปย้ำเลยครับว่า สงครามก็คือสงคราม ได้ทุกเล่ห์เหลี่ยม เราต้องป้องกันตัวเองให้ดี เขาบอกว่ารัฐบาลไทยที่อ่อนแอ อาจจะมีผลประโยชน์ทับซ้อนได้ แต่รัฐบาลที่เข้มแข็งจะแก้ปัญหาได้ทุกอย่าง ผลประโยชน์ต้องเป็นแบบ win-win ไม่ใช่ win-lose เขาเรียกร้องให้ฝ่ายต่างประเทศหรือกระทรวงต่างประเทศต้องออกมาเป็นคนแรก กองทัพไทยต้องออกมาปกป้องอธิปไตย และประชาชนอย่างเราก็ต้องออกมาแสดงความคิดเห็นผ่านโซเชียลมีเดียให้เยอะๆ ไม่ใช่เงียบไปหมด
เรื่องนี้มันกระทบต่อเศรษฐกิจและความมั่นคงของประเทศเราโดยตรงเลยนะคะ
ใช่ครับ เขาปิดท้ายด้วยการบอกว่าเรื่องทั้งหมดนี้มันเกิดเพราะนักการเมืองไม่กี่คน ทั้งนักการเมืองต่างประเทศและนักการเมืองไทย ที่แสวงหาอำนาจและผลประโยชน์ และเอาผลประโยชน์ของประเทศชาติเราไปเป็นเดิมพัน
เป็นเรื่องที่น่าติดตามต่อไปเลยนะคะ ว่าบทสรุปจะเป็นยังไง
ครับ หวังว่าเรื่องนี้จะทำให้ทุกคนเข้าใจสถานการณ์ได้ชัดเจนขึ้นนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป เราสองคนทันและมินสวัสดีครับ